วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายอนันต์กิติรัตนวสินทร์ นายอำเภอวังทรายพูน ได้ออกสำรวจความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลาก ที่มาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ที่ไหลเอ่อล้นลำคลองเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทำการเกษตร ในตำบลหนองปลาไหลและตำบลวังทรายพูนเมื่อวานนี้ โดยจากการสำรวจพบว่ามีความเสียหายทั้งหมด สิบหก หมู่บ้านใน สอง ตำบล มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน แปดสิบสอง ครัวเรือน โดยปกครองส่วนท้องถิ่นได้เร่งระบายน้ำที่ท่วมขังไปยังพื้นที่ลุ่มต่ำในตำบลบ้านบุงเพื่อระบายลงสู่แม่น้ำน่านต่อไป ซึ่งทำให้ระดับน้ำป่าที่ท่วมขังดังกล่าวค่อยๆเริ่มลดระดับลง แต่ยังคงมีน้ำไหลบ่าสมทบจากเทือกเขาเพชรบูรณ์อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากยังมีฝนตกหนักในบริเวณเทือกเขาเพชรบูรณ์และในพื้นที่จังหวัดพิจิตร อย่างไรก็ตามได้กำชับไปยังปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันและผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ให้เร่งแจ้งเตือนประชาชนขอติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำป่าต่อไปอีก เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่ายังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำในภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักต่อไปอีก ประกอบกับน้ำสะสมบนเทือกเขายังคงมีปริมาณมาก ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลและที่ลาดเชิงเขา ให้ขนย้ายสัตว์สิ่งของไปไว้ในที่ปลอดภัย หากฝนยังคงตกต่อไปอีก คาดว่าน้ำป่าจะไหลบ่ามาอีกระลอก คณกิจมัชชิมา ทีมข่าวพิจิตรไลฟ์นิว รายงาน